กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะฮะ วันนี้พวกเราก็อยู่กับเกม Muck ครับ ทำไมสาเหตุที่เรามาเล่นเกมนี้ครับแซลมอน
เพราะว่าอยากเล่นครับ
ทำไมสาเหตุที่เรามาเล่นเกมนี้
<laughs>
เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับถ้าตายหมด 4คนก็จบเลย
ใช่ครับ
อุ้ย
มันเป็นเกมที่ Survival จริงๆนะ
เอ้ย เอ้ยเร
คือถ้าตายแล้วตายเลยนะครับผม
แบบไมโครครับ
า สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่ามันมีโต๊ะคราฟอยู่แล้วอะ มีหีบด้วย
ดีเลย
ใครเจอหินบ้าง
มีอยู่ในมือเอาไหม
อยู่ในใจ
เอา
ไม่ให้
เป็นหมื่นล้านคำ บอกให้หิน
คงติง
<chuckles>
ไม่มันจะมีโต๊ะครับ
ติดอะไรหรือเปล่า
นี่มันได้ขวานแล้ว ครับกันปงกันเป็นหรือเปล่า
นี่ เฮ้ยมาลงมาดิ
จะได้สอนคงสอนครับ
แซลดูบีดูดีๆมันแย่งต้นไม้เราเนี่ย
ไหน
เอ้ยระวังโจรปงโจรป่าแล้ววิ่งเข้าไป
อย่ายงอย่าแย่งกันดิแล้วนี่
หาอยู่เมื่อกี้
เอ้
ใครเนี่ย
ย
ผู้เล่นคนที่5เหรอ
แย่งทำไมวะ
<laughs>
อุ้ย บวกเหรอ
เฮ้ยระวังทั้งหมู่บ้านเขาจะมาดุมเซล
โอ้โอ้ เอาไม่รู้
ทั้งหมู่บ้านเซล
โอ้ยลืม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยแล้วเรา
เรียบร้อย
เอาแล้วเราโดนลูกหลงไปด้วยเอา
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจบแล้ววันแรกของเรา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวโจกมันอยู่นู่น
จบแล้ว
โอ้ย
มาถึงวันแรกตายแล้วอ่ะ
ใครเขาสนวะ
เฮ้ยมันมืดแล้วเนี่ยฮัลโหล
ไม่รู้ เอาเหรอคิดว่า
บ้านปลอดภัยเหรือ
ถือซ่าเหรอ คิดว่าซ่าเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าไปกงอย่าไปกลัวพี่มันเป็นแค่คงเป็นแค่คน
อย่าเก๋า
นี่เราต้องกลัวพงกลัวผี
มันมงมันม้อนมันไม่ใช่คงไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
อย่าเก๋า
นี่เนี่ย เฮ้ย
อย่าเก๋าครับ อย่าเก๋า
โอ้
เราจัดการหมดแล้วว่ะ
เราโคตรโหดอ่ะจริงเดี๋ยวเราจัดการให้นี่แน่
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะเลิก
สุดยอดว่ะ โคตรเก่งอ่ะ
มาดีไงล่ะ
เอา เดี๋ยวผมได้อะไรวะรองเท้าเหรออุ้ย อีหยังวะ อีหยังวะอุ้ยอุ้ยจะตาย
โอ้ย
เราช่วย
จะตาย
โอ้ยโอ้ย
เราช่วยโอเค
จะตาย
โอ้ยโอ้ย
สวยสวย
จะตาย ช่วยเก็บของเหรอ
ดิม
ดีมาก
เฮ้ยเราช่วยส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 วย
เออ
คนนี้เขาช่วยเก็บของว่ะ
เออ
เขาไม่ช่วยฆ่าว่ะ
เออเอามันอ้าว
เฮ้ยบ้านหายไปไหนวะ
ใครตีบ้าน
ครับผม
โอ้โห
กินอาหารแล้วมันจะเพิ่มเลือดนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
ก็มาดิครับ
นี่กินโชว์ กินอาหารแล้วจะเพิ่มเลือด
อืม
เฮ้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ย่อท้อเราจะผ่าน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยวันที่หนึ่งแล้วว่ะ
เราผ่านวันแรกมาได้ว่ะ
เย
โคตรเก่งอ่ะ
้
เราจะอยู่กัน100 วันนะครับเพราะว่าเรานี้เราอยู่กับ
พี่ว่า
มัก 100 วัน
น่าจะ ครบหนึ่งลง100 วันอะดูจากลักษณะแล้ว
ได้
เฮ้ยแต่100 วันนี่คอนเทนต์ใหม่นะเนี่ยไม่เคยมีคนคิดนะเนี่ย
แป๊บเดียว เออจริง
เออ
พวกเราคน
จริงจริง
จริงจริงจริงพวก
แรกเลยวะ
เออพวกเราคนแรก
เราคนแรก
เออว่ะ
ของเกมนี้
พี่รับหน้าที่สร้างบ้านเอง ฮะ
ได้ลงได้เลยเดี๋ยวผมไปหาอาหารให้ทุกคน
ได้เลย โอเคเดี๋ยวเราหาของเก็บใช้ของตัวเองแล้วกัน
อย่าลืมนะระวังหิวนะเดี๋ยวไปหาอาหารให้ไม่ต้องร้องนะ
ครับพ่อ
ครับเก่งมากหนูๆทั้งหลาย โอ้ขนมปัง3อันแล้วว่ะ
มันหมุน
โคตรอร่อยอ่ะ
มันหมุน
เฮ้ย
ยังไงนะ
โคตรอร่อยอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
หมุนหมุนหมุนอ๋อ R เหรอ
อุ้ย
อ๋อ R
โอ้เจ็บเอาดาบมาเขี่ยทำไมเนี่ย เอาพี่เอาขนมปังนะทำงานนงขนาดหนัก
เฮ้ย
เอา
เลิกพูดแบบนี้สักทีขอร้อง
ไม้มัน
ได้เลิกพูดแล้วเลิกพูดแล้วครับขอโทษครับ
เฮ้ยมาดูต้นนี้ดิเราต้องเลี้ยงไว้นะ
เฮ้ยมันมืดเลยเฮ้ย
โอ้ยเอาไม้มาเขี่ยนี่เดี๋ยวลองฟันให้ดูนะ
นี่
คุณเว็บดู
ผมมีโคเดี๋ยวผมเอาโคไปให้นะพวกพี่
เหมือนเกาอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ ไม่มันฟันต้นไม้อ่ะ อะไร
อย่ามาฆ่าน้องอย่ามาฆ่าน้องเข้าใจไหม
ช่วยด้วย โกเลมมาโกเลมมา
โกเลมอะไรผิดเกม
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ผิดเกม
ช่วยตอนตาย
เกมอะไรดูข้างหลังผมดิ
โกเลมใช้ pickaxe
มาดิ
ไหน
มาดิ
ก็มาดิอุ้ยอุ้ย
มาดิ มาดิ
นึง
คุณไม่มีดาบไม่ใช่เหรอ
มาดิ
มีเฮ้ยเรามีสองดาบใครเอาอีดาบบ้าง
ผมขอเอามา
ดีมเอาไปดีมเอาไป นี่เนี่ยเราต้องตีมันจังหวะไว้ทุกคน
เฮ้ยจังหวะอะไรอ่ะ
จังหวะสามชาตึงตึงโป๊ะตึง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 หมอลำ
เฮ้ยผม
เดี๋ยวเราสร้าง
เหล็กได้แล้วอ่ะนี่
ฮะไหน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 
เราสร้างที่หลอมให้นะอะไรนะดิม
เนี่ยดิมสร้างแล้ว ไอ้ตรงไหนบ้านเราอ่ะพี่ตรงนู้นดิมเออไม่เป็นไร
ดิมมาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่นแหละตรงนี้ก็ได้
ให้ดาบได้ไฟมาแทนโคตรคุ้ม
อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
นี่นะผมวางไว้ให้นะ
ที่ทำอาหาร
ตอนนี้เราได้ทำการแช่ไว้ข้างในนะครับจะได้เพื่อจะได้ไม่มีใครมาแย่งทอง
โอ้โห
อุ้ยเปิดไม่ได้วะ
อ่ะให้
เฮ้ยโอ้โหแสดงว่ามันหลอมเรียบร้อยแล้ว ผมมีแท่งเหล็กที่หลอมแล้วว่ะ
เกียนอ่ะ
11 อัน
เฮ้ยดูเฮ้ย
ไหนดาบอ่ะแป๊บนึงดูก่อนไม่มีดาบหรออ๋อ
มีต้องสร้างไอ้อะไรนะที่ตีดาบปะ
อ๋อเอ็นวิวเนี่ยเหรอไอ้แท่งเหล็ก
เอ็นวิว ตรงนี้ก็เป็นบ้านเลยพี่ส่วนตรงนี้ก็เป็น store เก็บของปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ทำวางโต๊ะ craft ไว้ในบ้าน
ฮัลโหล
ฮะฮัลโหล
ฮัลโหลเดี๋ยวไปหาเนื้อวัวดีกว่าจะได้อิ่มอร่อย
เดี๋ยวนะพี่
ไป
อันนี้ใช่ดาบเหรอที่พี่ให้มาเนี่ย
เราไม่รู้ว่ามัน
ไหนๆเอามายืมหน่อยเอามายืมหน่อย
อ่ะ
เอามายืมออกไปออกล่าสัตว์
เอา
ทำไม
เอาไปวางไว้เถอะเนี้ย
มันไอ้นี่
ตรงกลางเนี่ย
หัวหอกไม่ใช่เหรอดีม
เออ <laughs> พี่เอฟเอาหัวหอกไว้ตีก็
คุณเวฟเอาดาบมายืมหน่อย
เอาหัวหอกไปตี
เอาดาบมายืมหน่อยนี่หัวหอก
เดี๋ยวนะ
บ๊ายบายนะลูกพ่อคิดว่าน่าจะไม่ได้คืนว่ะ
<laughs> ใครบอก
<laughs> เดี๋ยวครับใหม่เดี๋ยวครับใหม่เดี๋ยวครับใหม่ก็ได้เออ
เอ องั้นก็ไม่คืนละ เจอวัวแล้วครับเจอวัวเจอวัว
แซวจะมืดแล้วแซว
บาปกรรม บาปเดี๋ยวรีบล่าวัวมาให้ทุกคนอุ้ยดาบโคตรแรงอ่ะฟัน 2-3 ทีเอง บาปวัวบาปกรรม
เฮ้ยเดี๋ยว สร้างบ้านสร้างบ้าน
สร้างบานสร้างบาน สร้างบาน
<laughs>
สาบาน
แซวแซว
วะพรื้
แซวมีตังค์เท่าไหร่
อย่าปล้นผมเลยครับผมมี101
เฮ้ย
บาท
ไม่มี
ขอหน่อยขอหน่อย
ไฟอ่ะไม่มีท็อตอ่ะ
พี่ผม
บีทำไมบ้านเรามันเข้ายากจังวะ
ได้ตังค์มาโรงเรียนแค่นี้ รีบหนีเร็วรีบกลับบ้าน
งองแงงงแงงไอ้
คลิกเมาส์กลางเพื่อติ๊กได้นะทุกคน
เอาว่าเมาส์กลางเพื่อติ๊กว่ะ
จู
ติ๊ก
ปาเปียบเปียบ
ฮะ
เปียบ
ฮะ
ดิมเดี๋ยวไปช่วยดิมไปช่วย
ไปด้วย
เอ้ยตัวอะไรวะมันตัวอะไรมันยาวๆวะ
อุ้ยหมาหมาป่าหมาป่า
มาเตอร์มาเตอร์
เฮ้ยนี่มัน
เออ
ตัวดีมด้วยว่ะ
เอโรมีรูเดี๋ยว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 
หวดไปสู
อวดไป
อย่าไปกลัวพวกมัน
อัดไปสู
อวดไปอวดไป
โอ้ยไอคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยฮัลโหล
เออ หวดไปสูเอ้ยหมาป่าเว้ย
อ๋อคุณเวฟอยู่ในบ้านเหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมมีดาบผมช่วยทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกดาบหายรู้สึกดาบหาย
<laughs> ดาบมันหายไปไหนได้ของมันไม่มีวันหายหรอก
อืม
เออว่ะเป็น
ทุกคนเริ่มมีคนมา
อืม
ไปได้ไงวะ
เข้าไป
เกมบั๊กหรือเปล่าวะ
อืม
ลืมไว้ที่ไหนเปล่า
อืม
วะ
เอ้ย
อุ้ยหาเหล็กมาอีกจะได้ทำดาบเพิ่ม
เฮ้ย
โคตร
เย้
อืม
แรงอ่ะ ดาบอ่ะ
เฮ้ย
สวย
ต้องทำแล้วล่ะต้องทำแล้วล่ะดาบอ่ะเออ
หาเหล็กหาเหล็กทุกคนหาเหล็ก
<chuckles>
เดี๋ยวเอาถ่านก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวขอเอาดาบหน่อยแล้วกัน
เอ๊ะเอาที่ไหนวะก็ต้องหาเหล็กมาเพิ่มอ่ะจะได้ดาบอีกอัน
อ๋อให้เราไปหาเราให้เราครับ
<laughs> ใช่
อันนี
เจอ้กล่องเจอกล่องทุกคนเจอกล่อง
ทีหลังเอาไว้ทีหลังได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกล่อง เฮ้
บ้าน
ยผมว่าคลิกใช้หรือเปล่าไอของด้านบนขวามีใครมีบ้างพี่บีมีใช่ไหม
ไม่มันเป็นเสริมให้ตัวเราเฉย
อ๋อเหรอ
artifact ปะ
จริงด้วย เพิ่ม skill แบบตัวสูงขึ้นปะ
อืมไม่รู้ดิ
ก็ โอเคนะ อุ้ยเจอดาบคุณเวฟ
ๆฮ่าอุ้ย
อ๋อ
เก็บไม่
อ๋อไม่
เฮ้ย
ได้วะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวหายไปไหนวะ
สรุปเจอหรือเปล่า
ก็เจอแล้วนี่มันหายไปไหนอะ
เอ้ยมัน
อ๋อมันเป็น skill
เอลมัน artifact โอ้ฟันแรงขึ้นหนีปะ
อ๋อพอฟันปั๊บจะเพิ่มเลือดตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
โค <gasps> ตรดี
โอ้ขี้โกงขี้โกง
ก็ดีเลยสิ
ยี่
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยว
โกงไง
ออกออกออก
ผมจัดการเองอะศัตรูอะ
ออก
เราว่าเราเป็นคนเจอดาบนะตอนแรกอะ
<laughs>
<chuckles> คนอื่นหยิบ
ดีมีอาหารให้หรือเปล่า
มีอันนี้ซุป
ดีมโคตรใจดีอะไม่แย่งของเราด้วยอะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้แย่งขอยืม
เออ
เฮ้ยทำไมเรายิ่งฟาร์มยิ่งเสียวะ
<chuckles>
<laughs> แบ่งไงแบ่งปันไงเป็นคนดีไง
อ๋อ
เป็นรอยยิ้ม
เฮ้ยได้ที่ยกน้ำหนักโอ้โหผมแข็งแรงกว่าเดิมอีก
ไม่ไร
เฮ้ยโดดสองต่อวะเฮ้ย โดดได้สองที
เฮ้ย
โดดได้สองทีครับ
ฮะ
อุ้ย 200
เลือดผมเพิ่มเป็น110
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกัน
<laughs> เปิดกล่องไอ้ที่มันเสียตังค์อ่ะจะได้
เออเราว่าเปิดกล่องอ่ะลุง
จริงเปิดกล่องได้เปรียบไง
อ๋อ เฮ้ยจะมืดแล้วพี่เอฟกลับก่อนดีกว่า
อุ้ยไปไปไปดิม
เฮ้ยเป็นห่วงเราเหรอให้รีบกลับ
ฮะ
เฮ้ยนอนดีกว่าพี่ไป
อ๋อ ติ๊กหน่อยติ๊กหน่อย
นี่
กำลังจะวิ่งหนีก่อน
ไม่กำลังจะโดนฆ่ากำลัง
เฮ้ย
ฮึส
โดนฆ่า
ดีม
ฮึสฮีโร่มาช่วยแล้ว
ช่วยช่วย
ฮีโร่
ช่วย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 
ฮีโร่ฮีโร่
ช่วย ช่วยดีม
ฮีโร่ฮีโร่
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โอ้โห ช่วยเราด้วยดีมหลังดีมหลัง
ก็มาดิ
เฮ้ยล่อไปให้สองคนนั้นเฮ้ยดีมไป
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
โกเลมเหรอ
มาสิครับ
โกเลมเหรอ
มาสิครับนักสู้พันข้าวเหนียวนักสู้พัน
โกเลมเหรอ
มาสิครับ
ข้าวเหนียว
ลูกผู้ชายพันธุ์
มาสิครับ
นักสู้พันข้าวดิบ
ดี ฮีโร่ฮีโร่
นักสู้ดาบหายครับมาดิครับ
อืม
อ๋อดาบอยู่ที่ไหนว่าเดี๋ยวช่วยหานะ
มาดิ
อืมลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ฮีโร่ฮีโร่ตายแล้วอายุเท่าไหร่กันวะเนี่ย
ฮีโร่ฮีโร่ อะไรวะ
ผมจะตาย
โอ้ยโอ้ยหมาป่า
ผมจะตายแล้ว
หิวข้าว
ผมจะตายแล้ว
ดิ
อาหาร
หิวข้าว
มดิมดิม
อยู่ไหน
ดิมดิมอยู่ไหน
ข้าว
อาหารอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่
ขอข้าวหน่อย ขอข้าว
อุ้ย
ขอข้าว
นี่อยู่ในนี้ดิม
เซา
ฮะ
เรามีของมาให้ว่ะ
แง
อะไรอ่ะ
่
โอ้เอาให้ดีมเลยอันนี้เอาให้ดีมเลย
อะไร
เอาดีมดีมนี่มา เดี๋ยวนะดีมดีมดีม ไปคาบมา
อะไรวะ
ดีมันมองใครวะเนี่ย
เอาพี่บีคาบแล้ว
เออเดี๋ยวพี่คาบเอง
ด่า
เฮ้ยเราใครอยากไปผจญภัยบ้าง
ผมเดี๋ยวผมไป ผมอยาก
บีเป็นพ่อบ้าน
จนภัยเฮ้ยจะทำดาบได้อีกอันคุณเวฟอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเราขออันเดิมได้ไหม
ได้ มันเหมือนกันนะ
อันนี้อ่ะเอาไป
สีฟ้า
อะไร อะไร มั่วเปล่าตาบอดสีสีนี้
ฮะ เฮ้ยเราล็อกแรกทำไมเนี่ย
เอาเปล่านี่
สีฟ้าไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันก็เหมือนกันนี่แค่คนละแหละ
เออเอามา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 
สีฟ้าให้
อะไรอะไรอะไร
แรงเหมือนเดิมนี่อูแรงกว่านี่เห็นปะ
ใช่หรอ
ป๊บฟันเร็ว
แรงกว่าเหรออุ้ยหลุดมือแซว
เดี๋ยวลองฟันให้ดูลองฟันให้ดู
<laughs>
เท่ากันเท่ากัน
สรุปจะ
ไม่มีเอา
อ๋อไม่มี
สร้างบ้านแล้วก็สร้างอาวุธกันก่อนใช่ไหม
ใช่ผมว่าทำตัวให้บวมแล้วค่อยออกผจญภัยดีกว่าพี่ไม่งั้นออกไปตายหมด
ได้เลย
<laughs>
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
คือพ่อจะงดค่าขนมลูก
พ่อใจร้าย
บ้านอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอแล้ว
นี่บ้าน
<laughs> หาบ้านไม่เจอ
อ๋อรู้
เฮ้ยมันเฮ้ย
คือข้างหลังริมข้างหลัง บับบับ
มีของบอกว่าเฮ้ยโอ้โห
ฟาด ฟาด
รองเท้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มีไฟมีไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพลังเวทเฮ้ยหมาโห่
บับ บับ
หมาโห่
เฮ้ย
บับ
หมาโห่
อันเดียวก็เอาอันเดียว
โอ้
อ้าวมีคนตัวแตก
แต่
กระจายต่อหน้าเลย
เอา
ไปน
เอา
บี
ะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอา
ไอ้ดีมันเก็บของไอ้ดีมันเก็บของหมดเลย
เอาดีมมาแบ่งกันหน่อยดิ
เอา
ให้ของพี่
ช่วยได้ในอีก15 วิพี่รอแป๊บ
อุ้ย
แร่ด้วย
ตอนนี้ได้อยู่กับผมล็อก
กระเป๋าแฟบ
ล็อกมีหิน
ไม่รู้ หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยผมจะตายแน่เลยอาหารผมหายอาหารหาย
ติ๊กหน่อยบ้านอยู่ไหน
ไม่รู้เออ
อาหารหาย
เออมันมีตัวเออมีตัวพ่นไฟได้ด้วยเฮ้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 ย
ติ๊กเร็วเดี๋ยวไปช่วย แป๊บนึงนะฆ่าวัวแป๊บนึง
เดี๋ยวไปช่วยแต่ข้าววัวอยู่
<laughs> ไปช่วย
ช่วย
อืม
ผมมาแล้ว
เออว่ะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเราต้องใช้อะไรตีวะ
อุ้ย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 เจ็บ
นี่ไงมัน เนี่ยดาบ
ดาบอุ้ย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 
ไง 2-3 ทีก็ตายอุ้ยโกเลม
อุ้ยโกเลม
นี่ไง โกเลมเหรอโกเลมเหรอโกเลม
โกเลมใช้พริก
อืม
เออถ้าใช้พริกมันน่าจะเผ็ด อุ้ยจะตายแล้ว
วันนี้หกมีคนแตก
ตายตอนเช้าพอดี
โอ้โหนี่ ตุยกันอีกแล้ว
ช่วยหน่อย
อืมอืมยังไงฮะยังไงซิยังไงซิ
หยุดไว้นะ ยังไม่ตาย
ขอบคุณนะแซล
อย่า
อาหารผมหายอ่ะ
โอ
เอ๊ฟื้นแล้ว
้
ครับครบคนแล้วค่อยอันนี้ก่อน
ไม่พอต้องการ
โอ้โหดีมันเอาไปทุกกล่องเลยนี่ว่ะ
เฮ้ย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 อะไรวะปิดแมป อ๋อ
แซวตาย
อยู่ดีๆมันก็โผล่มา
โอ้ พระเจ้า
อะไรอ่ะ
ข้าวเหรอ
สู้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 
อ๋อไอตัวนี้ไงที่ฆ่าผม
โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวอะไรอะ
พี่บีเอาเลยพี่บี สู้ยากกว่า
โอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันบอสเลยเนี่ย
ไม่โห
เอออยู่ดีก็โผล่มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
โอ้โห
อ๋อ อุ้ยบอสจริงมันทุบบ้านแบบใช้พลังเวททุบบ้านเลย
เฮ้ย
จะทุบแตก
เออดูดิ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 มันทุบบ้านใหญ่เลยดูมัน
เฮ้ยมันจะหายเปล่า ไม่หาย
มันถือดาบ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
ตัวอะไรวะ
ไปซวยเดี๋ยวไปซวย
โอ้โหเราจบแค่นี้แหละพวกเรา
โอ้ โหเละบ้านบ้านเละ
ตัวมันเป็นยังไงวะ
อยู่ไม่เตะ
เออ
เก๋าเหรอ
มันใส่พลังเวทได้ด้วยดูดิดูดิ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ บ้านเบิร์นกูพังหมด
ถามจริง
ลุกลุกลุกถอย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 
บ้านกู
เอ
พัง
อดีมู
บ้านก หืมเอายังไงสูเฮ้ยใครเขาขุดดินวะ
ดีมวิ่ง ดีมวิ่งหนีเลย
เราวิ่งไม่ได้เป็น
มับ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 เออ
เอา
โอ้ดีมแตก
ตี
ขุดดิน
ความหวังของ
ดินตาย
ดีม
หมู่บ้าน
แล้วเหรอ
แตกดีมแตก
ความหวังของหมู่บ้านบอกเลย คุณ
มาดิ
คุณเว
เว็บตายก็คือจบอ่ะ
มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดิ
คุณเวฟ
อุ้ย
มาดิ
คุณเวฟชุบผมกันไหมชุบผมกันเปล่า
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
กูจะตายมั้ง
คุณ เว็บไปชุบพี่บีก่อนไหม
ทันเหรอเ
วิ่งมาแล้ว
ตายปั๊บจบเกมเลยนะคุณเว็บตายอ่ะ
อาปลาล่า
มัน เลือดมันครึ่งหลอดแล้วอะชุบพี่บีก่อนเลยก่อนแล้วให้พี่บีวิ่งหนี
ได้โอ้ย
ไปชุบพี่บีก่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอีกทีเดียวไม่นะ
โอ้โห โอ้
กดนี่กด E กด E เร็วกด E
เดี๋ยว เฮ้ยไหนวะคนไหนวะ
นี่ตรงนี้
นี่ข้างหน้าเลย
นี่นี่นี่
เอาเร็ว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 
ผมมี7วิของผม7วิเว็บอยู่นี่เว็บ
อ่า
ไปแล้ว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 เราไปหาที่เริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่าทุก
เว็บชุบผม
เออไป
คน
เฮ้ยมันตามนะมัน
พี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ตามนะ
ไม่ไหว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 
เฮ้ยแต่ เราโดนสองทีเราตายเลยนะ
ตอนนี้มันทุบบ้านอยู่
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
ทุบบ้าน
อาวุธพี่ไม่มีแล้วไม่ไหว
<laughs> พี่บีระวัง
เฮ้ยดาบนี่ดาบโยนดาบไปให้นะ
ไหน ไหนอยู่ไหนวะ
ไหนโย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 น
อ่ะ
ดาบ
ไหน
เฮ้ยเลือ
ทอง
โอ้ย
ดมันครึ่งหลอดแล้วพี่เลือดมันครึ่งหลอดแล้วเอาไงดีวะ
โอ้ยจะตายอีกรอบแล้วจะตายอีกรอบแล้วไปเถอะ
มาดิครับเฮ้ยมันจะตุยแล้วทวดเอ้ย
เอ้ยโหเป็นไงโหผม ถ้าไม่มานี่เรียบร้อยทุกคนอ่ะ
เขาไม่มาเนี่ยจะดีมากเลยโอ้ย
เหรอ
จะตุยจะตุย
ขอหนีแล้วอยู่บ่ได้ จะตาย
เออ
มันอยู่
แล้วเนี่ย
ว่ะจริง
ไม่ได้จริงมันอยู่ไม่ได้จริงมันอยู่ไม่ได้จริง
ตายอีกแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเอลมี
แตกทั้ง เมืองแน่นอน
เฮ้ยอาหารเราหมดว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย เหลือขอมลืม
ใจเย็นใจเย็นใจ
เออคนเดียว
หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน
มังกรไล่มา2ตัว ชนะยังไง
โอ้โหมากันเป็น
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นมังกรเลย
นี่มัน easy จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เขามากันเป็นมังกรเลย
เอา
หืม
ทำไมไม่วางไข่
อีกตัวน้อย ตัวน้อยโห
นี่ถ้าเขารอดไปได้เขา จะบอกว่าเขารอดไปได้จะเป็นตำนาน
อะไรนะ อะไรนะ
ดูพวกเราเนี่ยตาย4ครั้งเห็นไหมดู
เออ